กำลังมองหาโคมไฟโซลาร์เซลล์ไปติดหน้าบ้าน หรือว่าลานจอดรถกันอยู่หรือเปล่านะครับ แนะนำชุดนี้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนแสงได้ สาม สีเลยนะครับ มีสี warm cool white แสงสีขาว ให้ความสว่างยาวนานมากถึง สิบสอง ชั่วโมง และมีรีโมทให้ด้วย สายไฟยาวถึง สิบ เมตร จะเอาไปติดผนังก็ได้ หรือจะเอาไปแขวนก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ แล้วในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ แบรนด์ MODI โซล่าเลยนะครับ และนี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับ ชิ้นแรกนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ ขาตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์ โซ่เหล็กสำหรับแขวนโคมไฟโซลาร์เซลล์ สายต่อโคมไฟนะครับสำหรับรุ่นที่เราสั่งมานะครับ สายยาว สิบ เมตรนะครับ ชุดพุกและน็อตนะครับ รีโมทคอนโทรล ที่เก็บรีโมท ถ่านใส่รีโมท สกรูยึดแท่นวางรีโมท และคู่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โคมไฟก่อนนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับสำหรับตัวโคมไฟที่เราสั่งมานะครับ มีขนาดอยู่ที่ สามร้อยห้าคูณหนึ่งร้อยสิบหกมิลลิเมตรนะครับ สามารถปรับแสงได้ สาม สีนะครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีสายด้วยนะครับสำหรับขนาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามร้อยห้าสิบคูณสามร้อยห้าสิบคูณสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อสายของโซลาร์เซลล์เข้าไปที่สายไฟก่อนนะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับผม เขาจะมีร่องให้อยู่นะครับ แล้วก็หมุนเกลียวล็อกไว้นะครับ จุดเชื่อมต่อกันน้ำอย่างดีนะครับ และปลายอีกข้างนึงนะครับ เราก็ไปต่อที่โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็หมุนเกลียวล็อกเอาไว้แบบนี้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์กับโคมไฟโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าโคมไฟทำงานปกตินะครับ จะขึ้นไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับ หมายความว่าตัวโคมไฟกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รีโมทในการเปิดปิดไฟให้ดูนะครับ เราก็นำถ่าน สาม เอ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ใส่ไปที่ตัวรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดโคมไฟดูกันนะครับ กด on แสงแรกนะครับ อันนี้เป็นแสงสีขาวนั่นเองนะครับผม ให้ความสว่างมากเลยนะครับผม ต่อมานะครับ กดไปที่ สี่ เค นะครับ จะเป็นแสง cool white นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแสง cool white นะครับ ก็จะเป็นแสงสีขาวกับแสงสีส้มผสมกันนะครับ กดไปที่ปุ่ม สาม เค นะครับ จะเป็นแสงสี warm นะครับ จะออกแนวสีส้มๆเหลืองๆนะครับ สีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม และที่ตัวรีโมทนะครับ เราสามารถเพิ่มแสงลดแสงแล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ เราสามารถตั้งเวลาปิดได้อยู่ที่ สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แล้วก็ หก ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำกล่องมาปิดที่แผงโซลาร์เซลล์เพื่อจำลองว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับ เมื่อถึงเวลากลางคืนหรือว่าแสงน้อย โคมไฟตัวนี้ก็จะสว่างขึ้นมาอัตโนมัตินะครับสำหรับระยะเวลาการใช้แบตของโคมไฟรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ และเมื่อโคมไฟตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ จะสามารถให้แสงสว่างยาวนานมากถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปกันนะครับ เริ่มจากขาแขวนโคมก่อนเลยนะครับ เราก็นำชุดน็อตที่เขาแถมมาให้นะครับมาประกอบได้เลยนะครับ เราก็นำน็อตนะครับใส่ไปตรงร่องได้เลยนะครับ แล้วก็นำขาตั้งทาบลงไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปได้เลย เราสามารถนำประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมานะครับ ขันได้เลยนะครับ ล็อกไว้ให้แน่นนะ ต่อมานะครับ โซ่แขวนโคมไฟนะครับ ตัวนี้จะมีเกลียวอยู่นะครับ เราก็มาหมุนเข้าไปตรงเกลียวนี้ได้เลยนะครับ พอใส่ที่แขวนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้ขาตั้งตัวนี้ไปยึดติดตามกำแพงก็ได้นะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ด้านข้างแผงโซลาร์เซลล์จะมีรูอยู่นะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการตำแหน่งตรงไหนนะครับ แล้วก็น็อตที่เขาแถมมาให้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปยึดติดตามกำแพงบ้าน หรือวางไว้บนหลังคาบ้านได้เลยนะครับ พอเอาไปแขวนก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูก่อนนะ เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวนะครับ cool white นะครับ แล้วก็แสงสี warm นะครับ ให้แสงสว่างสวยงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาโคมไฟโซลาร์เซลล์ดีๆนะครับ แนะนำชุดนี้เลยนะครับ มีสายไฟที่ยาวมากๆเลยนะครับ มีให้เลือก สอง ความยาวนะ มี เจ็ด เมตร แล้วก็ สิบ เมตรนะครับ ให้แสงสว่างมากถึง สี่ร้อย วัตต์นะครับ และให้ความสว่างที่ยาวนานมากถึง สิบสอง ชั่วโมง แนะนำชุดนี้ของ MODI เลยนะครับ สามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติม สามารถพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ